เข้ากันต่อเนื่องครับสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรหน่วยล่างครับหน่วยล่างสองสูตรชนกันนะครับก็ตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดหนึ่งนะครับก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะสำหรับแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับเป็นสูตรหน่วยล่างนะครับสองสูตรชนกันนะครับตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดหนึ่งไล่ลงมาครับ ไล่ลงมาจนถึงงวดที่ออกอ่าหกสองนะครับใน ในงวดนี้นะครับก็จากสถิติก็เจ็ดงวดย้อนหลังนะครับก็ชนกันทั้งสองสูตรนะครับเดี๋ยวมีวิธีการคิดและคำนวณให้ดูนะครับ สำหรับผลในงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับคำนวณมาได้ก็คือ ชนกันที่หมายเลขสาม แต่ถ้าเพื่อนๆสมาชิกคนไหนอยากรู้ว่ามีวิธีการคิดและคำนวณอย่างไรนะครับกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้เดี๋ยวมีสูตรให้ดูนะครับเดี๋ยวแชร์ที่หน้าเพจนะครับฝากติดตามที่หน้าเพจฝากติดตามไว้ด้วยนะครับมีสูตรการคำนวณให้ดูนะครับสำหรับชุดนี้นะครับว่าคำนวณอย่างไรนะครับมีสูตรการคำนวณให้ดูนะครับก็ ถ้าดูแล้วชื่นชอบถูกใจตัวเลขชุดนี้